เขาอยากจะทำอย่างไรต่อไปในความสัมพันธ์นี้ ในตอนนี้ เขาแอบดูคุณอยู่ แล้วก็แอบสร้างอนาคต หรือวางแผนอนาคต ที่อยากที่จะมีคุณ แต่ตอนนี้เขายังต้องการสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองก่อน เพราะเขารู้สึกว่า สถานการณ์ตอนนี้ของเขายังไม่ค่อยมั่นคงพอ อาจจะเป็นในเรื่องของการงานและการเงิน ที่เขาต้องการที่จะให้มันลงหลักปักฐาน ที่ดีมากกว่านี้ และเขาต้องการที่จะทำบางสิ่งบางอย่างที่จะเซอร์ไพรส์คุณด้วย เขาอาจจะแอบไปสร้างอะไรไว้เพื่อที่จะทำให้คุณรู้สึกประหลาดใจแล้วก็ดีใจที่เขาได้ทำสิ่งนั้นให้กับคุณ และตอนนี้เขาก็ได้ลงมือทำมันแล้ว แต่มันอาจจะยังไม่ค่อยเป็นรูปเป็นร่างสักเท่าไหร่ เขาก็เลยอยากที่จะเก็บเป็นความลับก่อน <coughs> สิ่งที่เขาไปทำก็คือ เขาจะต้องทำงานที่หนักมากขึ้น ถึงแม้ว่าเขาจะรู้สึกว่ามันเหนื่อย แล้วก็มันยากมากๆสำหรับเขา แต่เขาก็ไม่ได้ย่อท้อ เขาจะต้องฝืนแล้วก็ทำต่อไปให้ได้ <coughs> ซึ่งเขาจะต้องขยับขยายกิจการงานของตัวเองให้มากขึ้น เขาจะต้องการทำให้มันเป็นไปได้ แล้วก็ไม่อยากที่จะใช้เวลาให้มากนัก เขาอยากที่จะทำให้มันสำเร็จในเร็วๆนี้แล้ว เพราะว่าคุณคือแรงบันดาลใจของเขา ที่จะผลักดันให้เขาทำสิ่งนั้นให้สำเร็จ เขามองว่าคุณเหมาะสมแล้วก็คู่ควรที่จะเป็นคนรักที่ดีสำหรับเขา เป็นภรรยาหรือสามีที่ดี ที่จะดูแลเอาใจใส่เขาเป็นอย่างดี หรือเป็นพ่อหรือแม่ของลูกที่ดีมากๆ เขากำลังจะตัดสินใจบอกคุณในเรื่องนี้ แล้วก็อยากจะตัดสินใจทำทุกอย่างให้เป็นไปอย่างถูกต้อง เขามีความลุ่มหลงและหลงไหลในตัวคุณ เขาอยากที่จะทำให้เรื่องราวของคุณมันเป็นจริงขึ้นได้ ในเร็วๆนี้ <coughs> และนี่ก็คือจุดหมายปลายทางของเขา ที่เขาอยากที่จะสร้างอนาคต ก็เพราะเขาต้องการที่จะอยู่ร่วมกันกับคุณ และลงเอยด้วยการแต่งงานอย่างมีความสุข